สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นผ้าไหมที่คุณแม่ทอเองมานำมาให้ทุกท่านได้รับไปดูแลด้วยค่ะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสุรินทร์สวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าผืนแรกนะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะลายโบราณลายดอกพิกุลแบบนี้ค่ะผืนนี้น้องสาวทอนะคะ ผืนนี้น้องสาวทอเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ลายแบบนี้ค่ะ ลายดอกพิกุลนะคะ เป็นการทอนะคะมัดหมี่สลับกับไหมคั่นแล้วก็ไหมคั่วผางกระรอกนะคะ ท้องผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ ผ้าสามตะโกนะคะ ลายโบราณค่ะสนใจทักมาค่ะวันนี้ให้ราคาเบาๆนะคะ 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาทนะคะรับไปไว้ให้คุณแม่นะคะ คุณลูกก็ตัดชุดสวยๆได้นะคะนุ่งสวยๆก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะตัดชุดแสกสวยแล้วก็นุ่งนะคะนุ่ง สบายๆนะคะผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะโคแปรขนองค่ะผืนนี้คุณแม่มัดเองทอเองทุกขั้นตอนนะคะ ผืนนี้ เป็นผ้าสามตะกอนะคะเป็นลายมัดหมี่ทอสลับกับไหมคั่นและก็ไหมคั่วผางกระรอกนะคะ ผืนนี้จะมีตุ่มๆตรงชายผ้าบ้างนะคะเพราะว่า ท่าน ทำไหมแล้วก็ออกมา เหมือน เส้นไหมหย่อนนิดหนึ่งนะคะเวลาทอก็จะมีตุ่มๆนะคะถ้าเส้นไหมทอมีตุ่มๆตรงนี้คือ ตอนกวากไหมนะคะจะเป็น เขาเรียกว่ายืดนะคะยาวกว่าฟืมนิดนึงนะคะเพราะเวลาทำไปเรื่อยๆนะคะไหมก็ทบไปเรื่อยๆจะเกิดความยาวมากกว่าเดิมนะคะ ก็จะมีตุ่มๆตรงนี้บ้างนะคะ เป็นผ้าไหมฝีมือคุณแม่ค่ะคุณแม่ทอเองมัดเองทุกขั้นตอนนะคะผืนนี้ ขอท่านที่รับได้นะคะ เก็บฝีมือคุณแม่ไว้นะคะ เป็นผ้า3ตะโกค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ราคาเบาๆนะคะ 1,900 บาทค่ะ 1,900 บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลนะคะผืนนี้โฮลค่ะ โฮลจับจองนะคะ เป็นผ้า3ตะโกค่ะผืนนี้ผืนใหญ่ค่ะเกิน2เมตร ผืนใหญ่มากนะคะ2เมตรกว่าค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าเก่าเก็บของคุณอาค่ะ คุณอาทอเก็บไว้ ช่วงนี้จำเป็นต้องใช้เงิน ท่านก็เลยเอามาฝาก นะคะ ผืนนี้2เมตรกว่านะคะ โฮลค่ะ สนใจทักมานะคะราคาเบาๆค่ะ 2,000 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้ผืนใหญ่นะคะ2เมตรกว่า นี่ค่ะผืนยาวมากค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ทอด้วยไหมบ้านสีธรรมชาตินะคะ ความกว้างประมาณ60 เซนนะคะ คูณ2เมตรค่ะ ยกดอกแบบนี้ค่ะรัชวัตค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ สนใจทักมานะคะทอด้วยไหมบ้านราคาเบาๆ 1,800 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าพันคอนะคะ สีออกเหลืองอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ยกดอกไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ เป็นผ้าทอยกดอกแบบนี้นะคะ มีชายครุยค่ะ ประมาณ 30 เซนคูณ 2 เมตรค่ะ เป็นผ้าพันคอนะคะ สนใจทักมาค่ะ ราคาเบาๆ 1,300 บาทค่ะ 1,300 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ อันนี้เป็นผ้าพันคอทอด้วยไหมบ้านสีธรรมชาตินะคะ ผ้าพันคอสวยๆ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ อย่าลืมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ